สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 27 นะคะ เอ้ย 28 28 พฤศจิกายน 2567 นะคะ พ่อกับแม่ พ่อดื่มนมแล้ว
แม่กินข้าวแล้ว
พ่อดื่มนมแล้วตอนเช้าแล้วก็แม่ก็ทานข้าวเช้าแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาทานข้าวนะคะ มีส้มตำค่ะ ตำเอง <laughs> ส้มตำตำเองนะคะ มีน้ำพริกหนุ่มเหมือนเดิม <laughs> มีน้ำพริกหนุ่มเหมือนเดิม อุ้ย มาน้อยมา <laughs> ใครมา
อืม
มาน้อยมา อ๋อ เดี๋ยวเปิดประตูให้ เปิดประตูให้มาน้อย ใคร มาน้อย อุ้ย มีหมาน้อยเข้ามา ไอ้เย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 ้มา เนี่ย เนี่ยเนี่ย หมาน้อย ไหนไหน อยู่ไหน วิ่งอยู่ใต้โต๊ะ วิ่งอยู่ใต้โต๊ะ มาน้อยมากินข้าวต่อ มีไก่ทอด ที่เหลือของแม่ <laughs>
ตับต้ม
มีตับต้มของแม่ <laughs> พี่สาวคนโตซื้อมาให้แม่นะคะ
อืม ที่ที่สามอยู่นะสามสี่ห้าสิบ
น้ำพริกหนุ่ม ตับต้ม ตับไก่ ตับไก่ต้ม มันรู้แหละว่าทำไมไก่มันถึงแข็งอ่ะ แม่อยู่ไหน มันรู้แหละว่าทำไมไก่มันถึงแข็งอ่ะ เพราะว่าเขาผ่า ปุ๊บเขาก็แหวกเนื้อออกมาใช่ไหม แล้วก็ทอดกรอบไงมันก็เลยแข็ง แต่ว่าเจ้าซอยห้าเขาไม่ได้ผ่าเขาทอดทั้งอันข้างในมันก็เลยนุ่ม <laughs> เดาเอา <laughs> แม่กินข้าวแล้ว